ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และวันนี้เรามากันในหัวข้อที่มีชื่อว่าวิเคราะห์การตายของบุ้งสู่ความบ้งของสังคม คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามุมขวาล่างเนี่ยมันไม่มี คิว อาร์ เรื่องของการรับบริจาคเนาะเพราะว่า เอ่อส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็อยากจะแสดงความเสียใจนะฮะกับการเสียชีวิตของคุณบุ้งเนติพรนะฮะ ก็สรุปสั้นๆเนาะซึ่งทนายแจมเขาก็พูดสรุปให้ค่อนข้างดีผมก็ขอยืมโพสต์ของทนายแจมเนาะ เขาบอกว่าแจมได้ทราบข่าวของบุ้งนักกิจกรรมกลุ่มทะลุวังที่เสียชีวิตในวันนี้หลังถูกจำคุกนานถึงหนึ่งร้อยเก้าวันเพราะถูกถอนประกันระหว่างพิจารณาคดีความมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและถูกศาลตัดสินจำคุกหนึ่งเดือนคดีละเมิดอำนาจศาลบุ้งเนติพรอยู่ในเรือนจำมาหนึ่งร้อยเก้าวันโดยมีเพียงหนึ่งคดีเท่านั้นที่ศาลตัดสินคดีถึงที่สุดแล้วคือคดีละเมิดอำนาจศาล และตอนนี้ยังมีนักกิจกรรมอีกหลายคนที่ยังคงถูกฝากขังระหว่างพิจารณาคดีแม้ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีและคดียังไม่สิ้นสุดนะซึ่งเขามีต่อแต่ว่าเอามาแค่นี้เอาประมาณว่าก็สรุปให้แล้วกันว่าโอเคก็บุ้งก็ถูกถอนประกันก็เลยต้องไปฝากขังนานถึงหนึ่งร้อยเก้าวันแล้วก็อดข้าวแล้วก็ เสียชีวิตอย่างที่บอกเนาะซึ่งตอนนี้ขอแยกประเด็นเป็นสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือคดีนี้เป็นคดีที่ ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับระบบยุติธรรมเมื่อเปรียบเทียบกับคุณทักษิณนะฮะที่ โดนจำคุกสิบปีแต่สุดท้ายแล้วก็ ถูกอภัยโทษเหลือหนึ่งปีแล้วก็ติดโรงพยาบาลจนพักโทษแล้วก็ไปนั่นไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ พอมาเปรียบเทียบกับบุ้งเนี่ยที่โดนถอนประกันแล้วถอนประกันอีกนะฮะก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตไงว่าเออระบบยุติธรรมในประเทศไทยเนี่ยมันมีหลายมาตรฐานหรือไม่นะฮะ แล้วก็สองก็คือเป็นประเด็นที่ผมจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ก็คือมันมีคนจำนวนไม่น้อยนะฮะผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นส่วนใหญ่ของสังคมเนาะแต่ไม่น้อยที่เยาะเย้ยการตายของบุ้งซึ่งอันเนี้ยก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าเฮ้ยสังคมไทยนี่เราเราอยู่กันแบบนี้แล้วเหรออะไรแบบนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์เนาะที่ พูดถึงการตายของบุ้งในรูปแบบที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะยกตัวอย่างเช่น แฮชแท็กบุ้งทะลุวังเสียชีวิตจากการแนะนำให้อดอาหารของอดีตสสก้าวไกลเหรอคะแล้วก็ย้ำไป สี่ห้า ประโยคเนาะ อ่าแล้วก็อีกคนนึงบอกว่าควรไปด่าอีป้าข้างบ้านโน่นและควรจะด่าตัวต้นเหตุที่หลอกลวงเด็กมาติดคุกไอ้สสเลวพรรคส้มเน่าเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ ดูเหมือนจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เท่าไหร่เนาะแต่แต่ดูเหมือนว่าจะ จะโยงไปว่าแบบว่าเป็นความผิดของก้าวไกลอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะพอมาดูคอมเมนต์จากอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ขอบคุณคุณโรซี่ด้วยนะ เขาบอกว่าวันนี้แก๊งแบกทำงานหนักมากเป็นการทำงานที่น่าอนาถที่สุดตั้งแต่เกิดมีการแบกวันที่เสื้อแดงโดนยิงตายกลางเมืองสลิ่มพากันสะใจบอกว่าสมควรตายหลายคนเลิกคบเพื่อนหลายคนช็อกกับความอำมหิตของคนรู้จักหลายคนที่เคยอยู่ในสภาพนั้นวันนี้กลายเป็นคนอำมหิตซะเองในนามของการแบก แฮชแท็กบุ้งทะลุวังเห็นไหม คือมันก็มีคนที่ด่าก้าวไกล <laughs> กับอีกคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรที่จะมาแบบเยาะเย้ยคนที่ตายนะอะไรเงี้ย นะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งก็คือคุณแก้วมาลานะฮะเขาบอกว่าตอนคนเสื้อแดงถูกฆ่ากลางเมืองปีปีห้าสามมีคนสะใจเยาะเย้ยคนตายมากมายในทวิตเตอร์ วันนี้สิบสี่ปีให้หลังบุ้งทะลุวังตายเพราะอดอาหารประท้วงกฎหมายมีปรากฏการณ์คล้ายกันอีกครั้งฉันสงสัยสังคมไทยมีสลิ่มกี่เฟสที่สามารถดีใจหัวเราะกับการมีคนตายเพราะความเห็นต่างทางการเมือง แฮชแท็กมหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างคอมเมนต์เนาะของคนที่ มองว่า ไม่ควรไปเยาะเย้ยการตายของคุณบุ้งนะครับ ซึ่งอย่างที่เขาบอกกันแหละว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ ตั้งแต่ หกตุลานะฮะนี่ก็คือเป็นภาพที่แบบมีคนยืนยิ้มเยาะเย้ยนะฮะคนที่แบบถูกทำร้ายขณะถูกแขวนคออะไรเงี้ยนะแล้วก็มีเหตุการณ์คนเสื้อแดงนะที่มันก็มีคนที่อยู่กลุ่มกปปสบางคนที่ออกมาเยาะเย้ยเรื่องของแบบการตายของคนเสื้อแดงเนาะซึ่งผมว่ามันก็เป็นภาพที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข้อสังเกตของผมก็คือว่าหนึ่งก็คือคอมเมนต์เยาะเย้ยเนี่ยส่วนหนึ่งไม่ได้บอกทั้งหมดนะแต่ส่วนหนึ่งของคนเยาะเย้ยเนี่ยมันมาจาก ไอ โอ หรือไม่นะฮะถ้าใช่เนี่ยมันไอคนที่จ้าง ไอ โอ มาเพื่อเยาะเย้ยการตายของบุ้งนี่ใจคอทำด้วยอะไรนะฮะถือว่ามันเป็นอะไรที่ ไม่ค่อยดีเลยอะคือจ่ายเงินให้คนคนหนึ่งไปเยาะเย้ยการตายของคนอีกคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบลงทุนมากนะสองก็คือคอมเมนต์เยาะเย้ยที่เป็นคนจริงๆเนี่ยถามว่าเป็นคนที่ชอบฝ่ายค้านหรือชอบฝ่ายรัฐบาลนะฮะเท่าที่ผมเห็นนะ ชอบฝ่ายรัฐบาลอย่างเดียวเลยอะ เออผมยังไม่เคยเห็นคนที่เยาะเย้ยการตายของบุ้งชอบฝ่ายค้านเลยนะผมเห็นคนชอบรัฐบาลออกมาพูดอะไรอย่างนี้อย่างเดียวเลยอะข้อสังเกตที่สามผมก็คือว่าทำไมไม่มีโพสต์แสดงความเสียใจจากเพจฝั่งรัฐบาลแม้แต่พรรคเดียวนะฮะซึ่งคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีการรีโพสต์สสในพรรคเพื่อไทยที่พูดเรื่องนี้ครับแต่ว่ามันไม่ใช่คือมันไม่ใช่โพสต์ที่มาจากเพจพรรคเพื่อไทยอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์ที่ quote มาจากสสในพรรคตัวเองเนาะเท่าที่ผมเห็นก็มีแต่เพจก้าวไกลนี่แหละที่เม้นในนามเพจก้าวไกลไปเลยว่าเออแสดงความเสียใจเหมือนในภาพปกของผมเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นรูปที่โพสต์จาก ช่องของพรรคก้าวไกลโดยตรงเนาะไม่ได้โขดสสของตัวเองมาซึ่งซึ่งสสก้าวไกลก็พูดเยอะมากเหมือนกันนะซึ่งผมไม่ได้เอามาเนาะก็จะมีแต่ของทนายแจมเนี่ยแหละที่ผมเอามาจริงๆเขาพูดหลายคนมากเรียกว่าพูดแบบ เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้นะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดูเนี่ยผมว่าวิธีการตั้งคำถามเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกถึงทัศนคติของคนคนนั้นเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าคำถามมันไปในเวไหนเนี่ยมันก็ คือสังคมก็จะไปเวนั้นถูกไหมอ่ะผมยกตัวอย่างคำถามที่ผมรู้สึกว่าสังคมควรถามอ่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อประชาชนถูกไหมถ้าตอบได้มันก็มีประโยชน์อย่างน้อยได้ถกกันก็มีประโยชน์ อย่างยกตัวอย่างเช่นนักโทษคดีการเมืองในไทยเนี่ยได้สิทธิประกันตัวตามระบบยุติธรรมสากลหรือไม่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งคำถามเนี้ยมันก็ถกกันโอเคคนบอกว่า ตามระบบยุติธรรมแล้วอ้าวบางอีกฝ่ายหนึ่งบอกมันยุติธรรมตรงไหนเนี่ยเอามาเทียบดูไม่เห็นเหมือนเลยคืออย่างน้อยมันก็ได้ถกกันอย่างน้อยมันก็ได้หาทางออกอย่างน้อยมันก็ได้ ขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าเนาะว่าเออระบบยุติธรรมที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหนเนาะ หรือสองคือเราควรเร่งนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองหรือไม่นะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็ เหมือนจะมีการเข้าไปพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการว่าเออตกลงเราจะนิรโทษมากน้อยแค่ไหนนะครับมหนึ่งหนึ่งสองจะ นิรโทษด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยมันคือมันอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่ว่าจะเห็นด้วยเป็นแบบใดเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นไงว่า อ่าฝั่งฝ่ายนิติบัญญัติสสเนี่ยคิดยังไงอยู่แล้วพอเวลาไปเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเราจะได้เลือกง่ายขึ้นไงว่าโอเคโอเคสส ฝั่งนี้คิดอย่างนี้อีกฝั่งนี้คิดอย่างนี้เราก็จะไปเลือกสสที่มีความเห็นตรงกับเราถูกไหมแต่คำถามแบบ เชิงแบบว่าแบบแค่กินข้าวก็ไม่ตายแล้วไหมอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นคำถามที่แบบ คือเด็กป สี่ก็รู้ว่าว่าถ้าไม่กินข้าวเนี่ยตายประเด็นก็คือว่าทำไมคุณถึงไม่สนใจไงว่าทำไมเขาถึงอดข้าวไงเขามัวสนใจแต่ว่าเออก็กินข้าวสิไม่ไม่กินข้าวก็ไม่ตายแล้วไหมอะไรเงี้ยมันเป็นคำถามที่แบบ มันทำให้สังคมป่วยอะครับถูกไหมถูกไหมคือระหว่างคุณสงระหว่างคุณสงสัยว่า เขาอดข้าวทำไม กลับมาถามว่ากินข้าวก็ไม่ตายแล้วใช่ไหมเนี่ยคุณว่าคำถามไหนมันเป็นคำถามที่มันดูมีสติปัญญามากกว่ากันล่ะถูกไหมเออไอไอคำถามเนี้ยแม่งดูถูกสติปัญญามากเลยนะมาถามว่าแบบเออไม่กินข้าวก็ก็ไม่ตายแล้วใช่ไหมไอ้ที่ใครๆก็รู้มียังจะถามอีกอีกคำถามหนึ่งคือเนี่ยอดีตสสก้าวไกลแนะนำให้บุ้งอดข้าวเหรออันเนี้ยไม่ว่ามันจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรแต่ก้าวไกลอ่ะเสียอะไร ต่อให้ก้าวไกลยังไม่ตอบนะแค่ถามแบบนี้แม่งก็เหมือนไอ้นี่แล้วอะแม่งเหมือนปักปะแม่งเหมือนปักปั๊มคือมันมันมันเป็นการปักปั๊มด้วยคำถามอะคือแบบสมมุติว่าแบบ มันมีจริงอ่ะมันก็ต้องไปหาหลักฐานมาพิสูจน์ไงว่าเออแนะนำไหมแล้วแล้วมันจะวัดกันยังไงวะว่าแบบแนะนำไม่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคำถามแบบเชิงโจมตีพรรคก้าวไกลอ่ะแต่มันไม่ได้ตั้งคำถามที่พุ่งเป้าไปว่าประเทศมันจะดีกว่านี้ได้ยังไงอ่ะเนาะเนี่ยอย่างใครหลอกบุ้งมาติดคุกอะไรเงี้ยหลอกหลอกมาติดคุกอีกเรื่องนึงแต่หลอกให้อดข้าวเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้ไหมถูกไหมถูกไหมแทนที่จะสนใจว่าเอ้ยตกลงแล้วไอ้กระบวนการยุติธรรม มันโอเคมากน้อยแค่ไหนเนี่ยแม่ง ไปสงสัยว่าใครหลอกบุ้งมาติดคุกไอ้เหี้ยติดคุกนะไม่ได้หลอกโอนตัง มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะมันต้องไต่สวนมันต้องอะไรเยอะนะคือแบบ ดูดิ เนี่ยไอ้คำไอ้ไอ้คำถามอะไรแบบเนี้ยมันทำให้สังคมป่วยคือคือไอ้คำถามแบบเนี้ยมันออกมาจากคนป่วยๆแล้วพอมันออกมาเยอะมากๆอ่ะมันทำให้สังคมป่วยขึ้นไงเห็นไหมคือคือผมผมหวังว่าไอ้คนที่พูดแบบเนี้ยมันจะเป็น ไอ โอ นะมันจะไม่มันมันจะไม่ใช่คนจริงไอ้คนจริงมันก็มีแหละคนจริงก็จะพูดว่าประมาณว่าแบบเอ้ยอย่าโหนบุ้งอะไรเงี้ยคือคือเขาก็จะพูดลอยๆว่าเออตกลงโหนคืออะไรกูมาแสดงความเสียใจอย่างนี้เรื่องโหนไหมอะไรเงี้ยคือแบบ คือคือคนมันโฟกัสแต่เรื่องของ ค่านิยมทางการเมืองของพรรคที่ตัวเองชอบอะบางทีมันไม่ได้สนใจเรื่องของ ระบบยุติธรรมหรือหรือระบบโครงสร้างในประเทศไทยอะเนาะเออคนเราเนี่ยเนี่ยมันคือความป่วยของสังคมไหมครับเอาละนี่นี่จริงๆมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าคิดนะก็คือสมมุติว่าถ้าวันนี้คนที่จากไปชื่อตู่อะไม่ได้ชื่อบุ้งแต่ชื่อตู่ไม่ได้บอกตู่ไหนไอ้คุณจตุพรพรหมพันธ์เขาก็ชื่อตู่เนาะไม่ได้บอกตู่ไหนแต่สมมุติว่าถ้าวันนี้คนที่ตายอ่ะคือตู่อ่ะแล้วมันมีคนหัวเราะเยาะอ่ะ คุณคิดว่าไอ้คนที่หัวเราะเยาะในเคสแบบเนี้ยไม่มีมนุษยธรรมหรือเปล่า เออมันเป็นมันก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะว่า เฮ้ยตกลงแล้วสิ่งที่ คนตายทำไว้ก่อนตายอ่ะมันมีผลต่อสิ่งที่เขาควรได้รับตอนที่เขาตายหรือไม่ถูกไหมครับหรือไม่ว่าเขาจะระยำตำบอลแค่ไหนก็ห้ามว่าห้ามด่าตอนตายหรือไม่คือมันมันก็ซึ่งซึ่งใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะซึ่งผมเองก็ถามคนรอบข้างเหมือนกันว่าเฮ้ย ถ้าถ้าเกิดว่าคนตายเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไรไม่ดีมามากกว่านี้ซึ่งซึ่งบุ้งอ่ะผมว่าเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นอาจจะมีเรื่องของการปะทะกับตำรวจบ้างแต่ผมว่าเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้น เมื่อเทียบกับนักการเมืองที่เรามีอยู่ตอนนี้โอ้โห เออซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน character ของคนที่เสียชีวิตอ่ะไอไอการหัวเราะเยาะเนี่ยมันจะถูกตีความเป็นอย่างอื่นได้ไหมหรือว่าไม่ว่าจะ ใครตายก็ห้ามหัวเราะเยาะเอออันนี้คิดยังไงคอมเมนต์มาด้วยเนาะประมาณนี้แล้วกันผมก็ทำได้แค่เรียกร้องเนาะให้คนมีสติสตังค์มากขึ้นเกิดการตั้งคำถามที่มันเกิดประโยชน์ต่อประชาชนมากขึ้นอ่ะไม่ใช่เอะอะอะไรแม่งจะจะสร้างความนิยมให้พรรคการเมืองที่ตัวเองชอบอย่างเดียวเนาะอยากให้เอ่อเกิดการขับเคลื่อนสังคมบ้างเนาะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบยุติธรรมในประเทศไทยที่มันมีปัญหาใช่ไหมว่ามันมีหลายมาตรฐานเหลือเกินคืออย่างแรกเนี่ยก่อนจะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับระบบยุติธรรมไทยเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ ผมเห็นด้วยกับการคืนสิทธิประกันตัวของผู้ต้องหาที่มีคดีทางการเมืองที่อยู่ระหว่างต่อสู้คดีเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือผมก็อยากให้มีการเร่งพิจารณากระบวนการนิรโทษกรรมคดีที่มีมูลเหตุทางการเมืองเนาะเพราะว่า ถ้าเกิดว่า มันเกิดการนิรโทษกรรมได้เร็วกว่านี้สัก สองสาม วันอ่ะผมว่า มันก็อาจจะไม่เกิดการสูญเสียไงเออซึ่งไอ้ไอ้สิทธิประกันตัวเนี่ยมันก็มีคนไปด่าบุ้งเหมือนกันนะว่าเนี่ยทำผิดซ้ำซากศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัวไงเล่าอะไรเงี้ยซึ่งทนายแจมเขาก็ออกมาให้ข้อมูลเนาะว่ามันไม่ได้มี กฎหมายข้อไหน บอกว่าทำผิดคดีซ้ำซากแล้วประกันตัวไม่ได้เนาะซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ดีนะดังนั้นก็อยากจะฝากคนดูไว้สองอย่างแล้วกันนะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของเอ่อการตั้งคำถามเนาะว่าถ้าเกิดว่ามัวแต่จะมาลดทอนความนิยมพรรคตรงข้ามอวยพรรคที่ตัวเองชอบเพียงอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ได้บอกทำไม่ได้ แต่กำลังจะบอกว่าการกระทำแบบนี้โดยไม่ดูสี่ดูแปดเนี่ยมันทำให้ ลดทอนความเป็นมนุษย์ของคนคนนั้นอย่างมากนะฮะแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยบิดเบี้ยวมากขึ้นด้วยนะฮะ และอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของระบบยุติธรรมเนาะซึ่งผมก็มีความรู้สึกว่า สิทธิการประกันตัวเนี่ยมันควรจะได้ทุกคนเนาะยกเว้นคนที่แบบมีพฤติกรรมแบบหลบหนีจริงๆอะไรเงี้ยถูกไหมแล้วก็เรื่องของการนิรโทษกรรมเนาะที่แบบโอ้โหมันมีค้างมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วซึ่งมันก็ควรที่จะแบบล้างกระดานไปได้แล้วเพื่อให้แบบจะได้เกิดความผ่อนคลายทางการเมืองมากขึ้นซึ่งซึ่งผมมีความรู้สึกว่า หลังจากเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณบุ้งเนี่ยผมมองว่าความตึงเครียดทางการเมืองอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ามันไม่ได้มีบุ้งคนเดียวที่ เอ่อกำลังอดข้าวอยู่ในช่วงเวลาฝากขังนะมันมีตะวันด้วยใช่ไหมแล้วก็มีคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังนิ่งเฉยยังไม่ทำอะไรยังมองว่า ทำอะไรไม่ได้ทั้งๆที่คุณกำลังทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติอยู่เนี่ย มันก็จะเกิดความตึงเครียดทางการเมืองมากขึ้นเนาะซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่ามันไปสู่ความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหม เออดังนั้นผมก็ ก็อยากจะฝากสองเรื่องสำหรับคนที่มาดูแล้วกันว่าเออหนึ่งก็คือไอ้เรื่องเรื่องความแบบเชียร์พรรคการเมืองเนี่ยผมว่ามันควรจะใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในนั้นด้วยเนาะไม่ใช่ว่าแบบว่าโอ้โห ทิ้งความเป็นมนุษย์แล้วก็ อวยไส้ไส้แตกอย่างเดียวอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ถูกนะประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะถ้าชอบก็เจอกันคลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วเจอกันบ๊ายบาย